หน้าผากหมายเลข9ตาแต้มแก้มจ้ำหูใบตองชาติอ่องคอขาวเท้าเหยียบถุงเงินขนสีทองสันหลังถึงหางอย่างพระยามังกรคือลักษณะของเจ้าเก้ามงคลอายุ5วันซึ่งเพิ่งเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา ทีมข่าวได้เดินทางไปที่ดูฮาร์ดฟาร์มบ้านศรีวัฒนาอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีและพูดคุยกับนายอุทัยถาวรผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาผู้พิการจังหวัดอุดรธานีหรือดูฮาร์ดฟาร์ม โดยได้เล่าว่าเจ้าเก้ามงคลเป็นควายเพศผู้อายุ5วันโดยได้รับมาดูแลจากผู้พิการรายหนึ่งซึ่งดูแลต่อไม่ไหว
เขากลัวว่าเขาจะไปลงฆ่าสัตว์ เขาก็เลยว่าขอ ขายแบบ ทั้งขายทั้งบริจาค ให้มา อยู่ที่ฟาร์มคนพิการ เพื่อที่จะได้ดูแลเขาต่อ ตอนที่ได้มาแล้วแม่เขาท้องใหญ่มาก เราก็เลยมาอยู่กับเราได้ 3-4 วันเขาก็มาคลอดทีนี้เขาออกมาเนี่ย เขาเป็นอัตลักษณ์ควายตามตำราโบราณเหมือนเลยเขาบอกว่าปากคาบแก้ว เท้านี่เหยียบถุงเงินเพราะว่าขาเขาเนี่ยเล็บเขาเนี่ยเป็นสีขาวหมด หางเขาก็เป็นหางขาว แล้วก็มีเก้าเป็นเลขมงคลอยู่บนหัว แล้วหลังเขาเนี่ย มันจะไม่เหมือนควายธรรมดาขนเขาสีทองแต่จะมีแถบสีดำเหมือนกับพญานาค <laughs> นี่มันอยู่ใกล้คำชะโนดเลย ทีนี้เขา พวกเราส่งเขาไปในเพจควายไทยศูนย์อนุรักษ์ควายไทยเขาตีตำราออกมาให้หมดเขาบอกว่าเป็นพญาควายมาเกิดมันจะเป็นมงคลใครได้ครอบครองจะโชคจะลาภ ทีนี้เราลงไปในเพจควายไทยมีตั้งแต่คนอยากจะได้อยากจะขอซื้อเสนอให้ ในเพจควายไทยศูนย์อนุรักษ์ควายไทย ครับเขาบอกว่าคือพันคูณพันน่าจะเปิดราคานี้ไว้ เราก็เลยว่า ทางศูนย์ทางฟาร์มของเรานี่ยังไม่เสนอราคา ขอให้เขาแข็งแรงก่อน แต่ว่าอยู่ในเพจที่เขา แชทกันเขาคุยกันเขาว่าควายตัวนี้น่าจะเปิดที่พันคูณพัน
1 ล้าน
1 ล้านบาท
โดยแม่ควายท้องแก่ตัวนี้ชื่อดอกคูณส่วนพ่อพันธุ์คือเจ้าก้าวเจริญควายสวยงามระดับแชมป์เมื่อเข้ามาอยู่ที่ดูฮาร์ดฟาร์มได้3วันก็คลอดเป็นเจ้าเก้ามงคลตัวนี้
อัตลักษณ์เขาเนี่ยจะชัดเจนมากนะครับว่า ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องคอสีขาว หลังลายมังกร หูใบตองชาติอันนี้เป็นคำอีสานปากคาบแก้ว เท้า เหยียบถุงเงิน หลังลายมังกร ครับขนสีทอง
ถือว่าเป็น
พญาควาย
พญาควาย
อัตลักษณ์ควายไทยตั้งชื่อให้ว่าเก้ามงคล
นอกจากลักษณะสวยงามตามลักษณะควายไทยแล้วที่แปลกและหาได้ยากคือ ที่หน้าผากจะเป็นหมายเลข9สีขาวอยู่กลางหน้าผากอย่างชัดเจน ซึ่งถือเป็นเรื่องมงคล โดยได้ตั้งชื่อว่าเก้ามงคล มีความเชื่อว่าผู้ใดได้เลี้ยง และเป็นเจ้าของจะนำพาความมงคลต่างๆ เข้ามาในชีวิต ขณะนี้มีผู้สนใจจำนวนมากโดยเสนอราคาอยู่ที่ 1 ล้านบาท แต่ทางฟาร์มอยากให้เจ้าเก้ามงคลแข็งแรงก่อน หากใครอยากชมก็สามารถมาพบกับความน่ารักของเจ้าเก้ามงคล ได้ที่ศูนย์ส่งเสริม และพัฒนาผู้พิการจังหวัดอุดรธานี หรือดูฮาร์ดฟาร์มอำเภอบ้านดุงครับ
เขาตั้งชื่อให้ว่าเก้ามงคลเพราะว่าเขามีเลขเก้าอยู่บนหัว
ไหนครับอยู่หัวเลย
ครับหัว